อุบลNaYoo sound check หมูกระทะชาบูร้านไหนเป็นที่หนึ่งในใจคนอุบลไปดูกัน ปกติเราชอบไปร้านไหนกันคะ
ไปโรงงานหมูกระทะค่ะ
ไปเลื่อนรถค่ะ
ทำไมเราถึงชอบร้านนี้
มันได้ feel อ่ะ มันแบบของมันมีเยอะ มันมีหลากหลาย แล้วมันมีชีสด้วยก็เลยชอบ
แล้วทำไมเราถึงชอบกินเลือดรถคะ
มันมีกุ้งค่ะ
เต็มสิบเอาเก้าไปเลยค่ะเพราะไปกินบ่อย
เก้าเต็มสิบค่ะ
แล้วเวลาเราจะไปด้วยกันคือ
สุกค่ะ เลิศรสค่ะ
เลือดรสเหมือนกัน
ไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ของกินเยอะ
ทำไมถึงชอบร้านนี้
กุ้งค่ะ
กุ้งเหมือนกันค่ะ
สิบเต็มสิบเลยค่ะ
เลือดรสสาขาหนึ่งค่ะ
เหมือนกันค่ะ
ของเยอะค่ะ หมูหมักนุ่ม
น้ำจิ้มอร่อยค่ะ ชอบกินพวกเฟรนช์ฟรายของจุกจิกค่ะหนูให้ประมาณ แปด ค่ะ
ชอบไปตองเก้าค่ะ หนูชอบกินเพราะว่ามีกุ้งดอง หนูให้เจ็ดเพราะว่าน้ำจิ้มยังไม่ค่อยได้ แต่ว่าของอย่างอื่นได้หมด
ไปกินตองเก้าค่ะ มีกุ้งดอง
อุ้ยมีคนตอบเหมือนกัน พี่ก็เห็นคนนึงเขาตอบว่ามีกุ้งดอง
ใช่อร่อย เติมของบ่อยด้วย ให้แปดนะคะ
กินตีน้อยครับ ชอบน้ำจิ้มงาเหมือนกันของผมให้ แปดจุดห้า ครับ
ไปแท็กเตอร์หมูกระทะของสดค่ะ และสะอาดด้วย เต็มสิบเลยนะคะ
และผู้ชมทางบ้านล่ะคะ มีร้านไหนเป็นที่หนึ่งในดวงใจ คอมเมนต์เข้ามาเลย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อุบลน่าอยู่ด้วยนะคะ เพราะอุบลน่าอยู่ครบทุกเรื่องที่อยู่ของคนอุบล